และตอนนี้ครับ Blue Lock ครับ Rivals ของเราครับก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆมี 2 คู่หูครับระหว่างอันดับ 3 และอันดับ 4 นะครับผมอย่างครับอีกาและนินจาแต่จริงๆ ถ้าเกิดนินจารวมกับอีกาเนี่ยมันก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะเป็น อุจิวะนะครับอิตาจิ <laughs> แต่ถ้านะครับผมพูดถึงตัวละครนะผมสไตล์ที่มีเอกลักษณ์นะผมจริงๆ 2 ตัวละครนี้ก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปนะผมอย่างตัวละครที่มานะครับผมอยู่ในระดับ Legendary นะผมซึ่งบอกตามตรงว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้เกินความคาดหมายที่ผมคิดไว้เพราะผมคิดว่าก็น่าจะอยู่ในระดับนี้อยู่แล้วนะครับผมในส่วนของ Legendary อย่างตัวละครที่มีชื่อว่า Karasu หนมใน Karasu เนี่ยภาษาญี่ปุ่นถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูเหมือนว่าจะแปลว่าอีกาด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่เกินความคาดหมายหนมไม่คิดว่าจะลงมาเป็นระดับ epic นะครับผมเกิดความแบบเหลื่อมล้ำนิดนึงนะเหมือนแบบเหมือนลูกเมียน้อยนะผม <laughs> มาพร้อมกับ Karasu นะครับผมอันดับ 3 และอันดับ 4 แต่ดันนะครับไปอยู่ epic เท่านั้นนะครับผมอย่างตัวละครที่มีชื่อว่าโอโตยะนะครับน่าจะออกเสียงสั้นนะว่าโอโตยะหรือโอโตยะตัวนี้นี่เองนะซึ่งอ่ะเราจะมาลองสุ่มนะครับ Karasu ดูก่อนอ้าว เสียงตอนสุ่มหายไปไหนวะเนี่ย เลโอมาครับปึ๊บโอเค ได้โอโตย่าซึ่งเรายังไม่เอาคลิปนี้นะครับ Karasu ต่อกันเลยไง คู่หูระหว่าง 3 และ 4 ตัวนี้ ตัวละครนี้นะผมถ้าเกิดวัดกันตามในอนิเมะนะผม Karasu เนี่ยโดดเด่นครับ เรื่องการเลี้ยงหลบหรือการสับหลอกอย่างยิ่งเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะถ้าเกิดวัดกัน 1 ต่อ 1เนี่ยตัวละครนี้ครับแทบไม่แพ้ใครเลย ย้ำว่าแทบไม่แพ้นะ ก็อาจจะมีแพ้อยู่บ้างนะผมกูต้องพูดแบบละเอียดยิบเลยนะผมเดี๋ยวคอมเมนต์จับทุกคำพูดเลยนะครับพูดผิดไม่ได้พูดคำว่าแบบแทบอุ้ยแทบไม่แพ้เลยมันก็แพ้อยู่นะครับพี่ ครับมันแพ้อยู่ครับแต่ผมใช้คำว่าแทบไม่แพ้นะไม่ได้แปลว่าไม่แพ้ใครเลยอ่ะรายละเอียดของมันเนี่ยผมเป็นกองหลังนะครับกองหลังและกองหน้า ที่พร้อมแบบจะ ปรากฏตัวทุกที่ทุกเวลาโอเคครับในส่วนต่อมาครับก็จะมีในส่วนของ Flow นะครับผมเจ้า Karasu นะครับ ที่แต่มันไม่ได้เขียนว่า Karasu นะครับมันเขียนว่าโคลมาตัวละครนี้นะครับหรือ Flow ตัวนี้อยู่ในระดับ Legendary เท่านั้นนะผมเราก็จะสุ่มไปแบบง่ายๆสำหรับนี้ครับดูเหมือนว่าจะเพิ่มความแรงในการยิงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ Faster Trigger นะครับ Speed ประมาณว่าเราสไลด์เร็วขึ้นเหรอ น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ประมาณนั้นสไลด์เร็วขึ้นและ ยิงแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ พี่ว่าเราดู skill ทั่วไปก่อนแล้วกันนะครับพี่จะดูแบบยังไม่อ่านเลยแล้วกันนะว่าทำอะไรได้เฮ้ยจุ๊บโอ้โห สุดยอดทำไม เหมือนภาพจำอันนี้เลยวะ มันก็คือ skill หลบของ ซาเอะและลินนะครับแต่เป็นเวอร์ชันสีม่วงอ่ะดูต่อมาครับ skill V what ฮะ only use ball อ๋อคือบอลต้องอยู่กับคนอื่น บอลต้องอยู่กับคนอื่นนะครับ ใช้ โอ้ เจ๋ง เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้แอบใช้โง่ไปนิดนึงเพราะยังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะเรามาดูในส่วนของ Awaken ก่อนแล้วกันเป็นยังไงเดี๋ยว Awaken จะหายไปก่อนดูนี่ cutscene Awaken อ้าวแค่นี้เลยเหรอ <laughs> กูนึกว่าจะมีอะไรที่เกินความคาดหมายกว่านี้แล้วก็มีในส่วนของ skill B มาเดี๋ยวโอ้ตกใจเมื่อกี้ทำไมหลอด Awaken มันไม่ลดลงอ่ะดู skill B พี่ว่าเป็น skill ยิงไหนเองลองมายืนในเส้นเขตโทษสิอ่ะประมาณนั้น เดี๋ยวพี่จะลองยิงดูนะปั๊บอ้าวไม่ได้ว่ะ ไม่ว่าเองต้องออกมาว่ะงั้นนะ คืออะไรวะ ฮะหรือว่าบอลต้องอยู่คนอื่น Awakening Alfred พี่อ่านถูกไหมวะ Alfred ในราคา149ช่วยอะไรกูได้ What กูซื้อแล้ว
ไม่รู้
พี่ซื้อแล้วเฟรมมันหลอกลวงพี่โอ้นี่ไง หา
ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง พี่รู้อยู่คนเดียวกันนะ
คือจะพูดว่าไงดีวะมันมีชุดที่เราแต่งไว้แล้วอะ แต่มันมาอยู่ในเนี้ย
อ่า
งงไหมหรือว่าเรา Awaken แล้วเราเปลี่ยนชุดวะ
อาจจะใช่
เออใช่มีส่วนอ่ะสมมติว่าพี่เอาร่างไหนเอาร่างนี้แล้วกันอ่ะร่าง Bacon Girl ไปเวอร์มาวิธีการใช้งานนะเมื่อกี้พี่ไปถามในกลุ่ม community ฝรั่งมาแล้วเขาบอกว่าเราต้องโยนลูกขึ้นไปกลางอากาศ แล้วมันก็จะเตะมั้งคิดว่านี่ไงโอ้ใช่ Awaken แล้วเปลี่ยนตัว เป็น Bacon Girl แล้วนะครับพี่ต้องโยนลูกขึ้นไปสูงๆเลยอย่างนี้ สุดปอกนี่แล้วก็ B เอาไม่ใช่สิ ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็น
วิ่งชาร์จทำ วิ่งชาร์จทำไม
เฮ้ย
อะไร
เอ้าแล้วบอลไปไหนอะ
อยู่ตรงตีนนะไม่ได้
โอ้ คือขึ้นไปรับจากบนฟ้าเหรอวะ
ก็เหมือนไอคูไงบล็อกเหมือนไอคู
เอ้ย
แต่แค่ไอคูมันเคลียร์เฉยๆอันนี้มันไม่เคลียร์
ใช่ อันในส่วนของ Flow ในส่วนของ
ก็คือเกม
Flow เปิดดูนะครับปึ๊บนะ Flow ตัวนี้มันจะเพิ่มความแรงนะครับยิ่งจึ้นตอนยิงแต่ไม่รู้ว่าแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์สำคัญก็คือการสไลด์เนี่ย เร็วหรือถี่มากขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราลองสไลด์พร้อมกันนะเอ็งเตะบอลทิ้งก่อนเอ็งเตะบอลทิ้งก่อนแล้วกด E 1 2 3ฟึบอ่ะกด E อีกกด E อีกเรื่อยๆ มันเร็วกว่าเหรอวะ ทำไมมันก็พอๆกันวะ
มันไกลกว่ามั้ง มันไกลกว่าหรือเปล่า
ใช่เหรอมันบอกว่าเดี๋ยวนะกลับไปอ่านใหม่ก่อน มันบอกว่า speed นะ
อาจจะไกลกว่าเฉย
flutter
ไม่รู้อะแต่
tickle tickle เนี่ย speed ก็คือความเร็วนะ แต่มันไกลกว่าเหรอไม่ชัวร์เพราะว่าพี่ได้ยืนระดับเดียวกับเองไหมวะตอนนั้น
อ่าฮะ
เรายืนเสมอกันไหมอ๋อเดี๋ยว
ไม่คนละระดับ ใช่
ขึ้น footage ย้อนหลังนะครับเผื่อเพื่อนๆทางบ้านดู น่าจะไกลกว่าหรือเปล่าไอ้คำว่า faster จริงๆมันควรจะต้องเป็นเร็วกว่าบอกว่าวะ เราดูการวิ่งธรรมดาก่อนนะครับเองลองวิ่งไปสิวิ่งไปตรงไปเลย วิ่งไปเอาวิ่งสิวิ่งวิ่งโอเคไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
ไปอ่ะวิ่งไปแล้วพี่เปิดโหมด ไม่ชัวร์ว่ามันเร็วกว่าชิกิริหรือเปล่าแต่เท่าที่คิดดูคิดว่าเวลาในการใช้เนี่ยสั้นกว่า เนาะเองคิดว่าไหมรู้สึกว่ามัน
ใช่สั้นกว่าจริงจริงๆนานกว่า
สั้นอ่ะ ชิกิริมีความนานกว่านะครับผมแต่ของไอตัวนี้เนี่ย ไอตัวโคลเนี่ยมันเป็นมีคุณสมบัติการแย่งบอลนะซึ่งอาจจะดีกว่า เน้นสั้นเน้นแย่งอ่ะต่อมาครับเราจะมาดูในส่วนของ Awaken นะครับ โอเค Awaken ดูว่า skill ของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นคุณสมบัติการบล็อกนะครับผมหรือการชิงบอลจากบนฟ้านะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ น้องนะครับน้องคนนี้ยิงโอเคอ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะ โอเคเองเตรียมตัวยิงเลย ฮึบ อ้าว อ้าว
เฮียแล้วเป็นคนส่งหรือเปล่าเฮียแล้วเป็นคนส่งเปล่าส่งเองอ่ะส่งเองรับเอง
เหรออ่ะเองยิงบนฟ้าใหม่สิ ยังข้องใจเดี๋ยวยิงบนฟ้า ยิงขึ้นฟ้ายิงขึ้นฟ้าก็ได้ โอเคแสดงว่าได้อยู่ ถือว่าเป็น skill ตัดบอลได้ แต่มันอาจจะ hitbox การบล็อกมันอาจจะแบบไม่ได้แบบ กว้างมากหรือเวอร์มากเมื่อเปรียบเทียบกับไอคุคิดว่านะคิดว่ามันถือว่าตัดบอลได้บนฟ้าแต่ไม่ได้แบบเวอร์มากมันไอคุนะ จริงๆจริง